ฟังจากปากผู้จัดการมายด์ ณภศศิหลังถูกโยงเป็นดาราสาวควงสงกรานต์ จากประเด็นข่าวเมาส์สะพัดสงกรานต์เตชะณรงค์ควงดาราสาวมอมาไปกินน้ำเต้าหู้ดัง ย่าน บี ที เอส ช่องนนทรีแต่ไร้เงาแฟนสาวแมทภีรนีย์ ก่อนที่เวลาต่อมาเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้โพสต์ภาพดาราสาวสวยมายด์ ณภศศิไปออกรอบตีกอล์ฟกับแมทธิวดีน และสงกรานต์เตชะณรงค์หลายคนต่างพุ่งเป้าหรือดานรามอจะเป็นสาวสวยมายด์ ณภศศิ งานนี้มติชนออนไลน์ก็ได้ติดต่อไปที่ผู้จัดการส่วนตัวของสาวมายด์ก็ได้คำตอบว่า เดี๋ยวขอคุยกับน้องก่อนได้ไหมเพราะเอาจริงๆ เป็นเรื่องส่วนตัวของน้องด้วยเราเองก็ไม่ค่อยได้ก้าวก่ายใน part ส่วนตัวอะไรของน้องสักเท่าไหร่เดี๋ยว คงต้องขออนุญาตคุยกับน้องก่อนด้วยแต่ถ้ายังไง เดี๋ยวก็อาจจะมีในโซเชียลแล้วเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางเราขออนุญาตไม่มีการพูดหรือชี้แจงอะไรใดๆตัวเราเอง เราก็ตกใจกับข่าวเหมือนกันก็เลยเดี๋ยวขอคุยกันหลังบ้านก่อนแล้วกันว่ายังไงบ้าง